โอเชียน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผม Ta Game Mer TV นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของของทั้งหมดในตัวผมครับ เล่นชาโดว์ไฟเอ้าเพิ่งโหลดได้มาเอ้าจีจี เอ้า เดี๋ยวกันนี้ มันเล่นได้หรือยังมันปิดปรับปรุงอ่ะ โอเคแน่ถึงสี่สอง มารีวิวของในตัวผมกันเลยนะครับ อืดลงมาตอนช่วงพักเที่ยงเออตอนเที่ยงเที่ยงอ้าว มันเล่นได้ยังเนี้ยดูไปดูเราจะมาอ่านกันครับ วันนี้ว่าจะมารีวิวของ อยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบ เงียบ บนเว็บไซต์ มันเกิดอะไรขึ้นแก้ปัญหา วันที่ยี่สิบ นี่ครับ เวลาภาษาสำคัญ ในเกมโอเลน่าทอลองทุกท่าน ในขณะนี้พบว่ามีผู้เล่นสวมรอยเป็นทีมงานเพื่อขอ ไอ ดี พาสเวิร์ดของผู้เล่นท่านอื่น ผ่านทางกล่องเมสเซน ในเกม ขอให้ผู้เล่นอ่านเอานะครับที่จะได้ ภาพด่วนอ๋อ มีคนสวมรอยครับ สวมรอยเป็นนักสืบทุยสวมสวมรอยเป็นเออ ทีมงาน มาดูอันนี้ เออปรับปรุงอีกแล้วในตรงยี่สิบหกเมษา มันกระดากระดาดู ไม่ได้อ่า ไหนล่ะวันนี้เดือนเดือนอะไรวะ เดือนที่หกเปล่า อันนั้นอันนั้นอ่ามีคนสวมรอยครับมันก็เลยยังไม่เล่นไม่ได้ชั่วคราวครับ ไม่มีวิธีไหนที่เล่นได้บอกดิ อ๋อถ้าใครดูไม่ทันก็ ถ้าใครดูไม่ทันก็ stop ครับ stop แล้วก็ดูครับ อ่า เขาก็แจ้งมาแล้วว่า IRUNA ออนไลน์ ตอนนี้ไม่สามารถเล่นได้ ขออภัยด้วยครับ เนื่องจากมีคนสวมรอยเป็นอะไรวะ เออ เป็นทีมงานนะครับ อ่า ไอพอสองสี่เก้าผมนึกว่าเล่นได้ พอมันโหลดเท่านั้นแล้วครับ โหลดแล้วโหลดโหลดโหลดมันต้องเล่นได้ สตันไปยาวนานเลย นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย นี่ไม่มีอะไรมากครับ แจ้งข่าวไว้ครับ